สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสาธิตการเปิดใช้งาน BMS ยี่ห้อ Jikong ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น BMS รุ่นมาใหม่ๆนะครับ เขาจะแถมสวิตช์เปิดปิดมาให้ด้วยแบบนี้นะครับ นะแต่รุ่นกลางๆหรือว่าร้านบางร้านนะครับ เขาจะไม่แถมสวิตช์แบบนี้มาให้ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เราสามารถเปิดใช้งาน BMS ได้นะครับ โดยใช้ถ่านแบบนี้นะครับ เป็นถ่าน รีโมทครับขนาด หนึ่งจุดห้า โวลต์ครับจะเปิดได้ยังไงนะครับ ก็คือนำถ่าน มาคั่นกลางระหว่าง BMS นะครับ เอาง่ายๆนะครับ ก็คือว่าเอาขั้วบวกของถ่านนะครับ ต่อที่ B ลบของ BMS นะครับ ส่วนขั้วลบของ ถ่านนะครับ ต่อเข้าที่ P ลบของ BMS เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ตอนนี้นะครับผมต่อสาย P ลบไปที่หัวของเบรกเกอร์ เอ็ม ซี ซี บี นะครับ ตรงนี้นะครับ สายสีดำ ส่วน B ลบนะผมก็ต่อเข้าที่ขั้วลบของแบตนะครับ ผมจะใช้สายเส้นนี้นะครับ ในการเปิดใช้งาน BMS นะจะเห็นว่าตอนนี้มันปิดอยู่นะครับ ผมจะเอาสายเส้นนี้นะครับ ต่อเข้าที่ขั้วลบ นะของ BMS Jikong ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เอามาแตะที่ขั้วลบนะของถ่านครับ เดี๋ยวผมจะเปิดโดยการใช้ ขั้วบวกของถ่านนะครับ จิ้มไว้ที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ ดูนะครับ อ่า BMS เปิดแล้วนะครับ ง่ายๆเลย เดี๋ยวสาธิตให้ดูกันอีกรอบนะครับ ผมจะปิด BMS ก่อน ดูที่ไฟนะครับ อ่าดับไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมปิด BMS เอาใหม่นะครับ สายเส้นนี้ สายเส้นนี้นะครับ เป็น P ลบ อ่า P ลบก็มาต่อเข้าที่ขั้วลบของถ่านนะครับ แล้วก็ ขั้วบวกของถ่านมาต่อเข้าที่ขั้วลบ ของ B ลบนี่ เอาใหม่นะครับ มือมือด้านซ้ายไม่ค่อยถนัดนะครับ มาแตะเลย ฟังเสียง เปิดแล้ว นี่เท่านี้เลยง่ายๆนะครับก็แนะนำไว้เท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับกับผมช่างเอ๋ลำพูนสวัสดีครับ